สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอวาบ๊ายบายไหม
ยินดีต้อนรับสู่ 100KG Family นะครับ ตอนนี้มีภารกิจจะต้องพาเจ้าสองแสบไปฉีดวัคซีนครับ
หนูไม่ได้ไป
โอเค
หนูไม่ได้ไปฉีดแล้วหนูไปไหน
หนูไปไหน
ไปเข้ามา
อ๋อ ไปเป็นกำลังใจให้มาวินโอเค
อ๋อไปเป็นกำลังใจให้มาวินเหรอ
ご機嫌です。ミルクいっぱいうれしい。
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่านะฮะ เราไปฉีดวัคซีนแล้วอาการของเด็กสองคน reaction ของเด็กสองคนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกัน
ไป พร้อมยังคะ
ไปแล้ว
พร้อมจะไปไหนคะ
พ่อจะไปโรงพยาบาลกับจอน
อะไรอะลูก
Let's go to the candy town round and let's go.
เผ็ดไหมเนี่ยเมนทอสเนี่ย ฮะ
Right.
อร่อยด้วย ไม่เผ็ดหรอ
Okay. We um.
มาถึงแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราก็พาเด็กๆมาถึงที่บำรุงราษฎร์จ้าเมียก็กังวลมาเลื่อนคิวมาสองสัปดาห์แล้วล่ะ แต่ว่าดีบอกว่าไม่ได้แล้วนะมีเลื่อนไปเรื่อยๆไม่ได้ ดีล้ำหน้าไปแล้วนะคะทุกคน มาวิน ที่นี่ที่ไหน มาวิน โอ้โห เหมือนโอป้าเลยนะ ใส่หมวกใส่แมสเนี่ย กำลังตื่นเต้นอยู่ค่ะกับลิฟต์
เงียบแล้วสิเห็นไหม
ก็ใช้นะคะ
เป็นคนเก่งแล้วไม่ได้มาวินเนี่ย
ประตูนะคะ
นะ
เรียบร้อยแล้วเหรอคะ น้ำตาเต็มเลยมาวิน เสียงเด็กร้องแบบเยอะไปหมดทุกห้องเลยค่ะ เอวาเปลี่ยนหน้ากากแล้วนะคะ ก็รอเดี๋ยวนี้ไป จ่ายตังค์กันแล้ว คนนี้น้ำตาเต็มเลย คนนี้พักเช็ดน้ำตาก่อนไหม ล้างมือครับ วินไม่ต้องกลัวแล้วนะ ดูนี่ ฮะตาแดงหมดแล้ว หนูร้องไห้จนตาแดงไปหมดฮะลูก ใส่แมสกี่ชั้นเนี่ยลูก อ๋อ เปลี่ยนอันใหม่ไหมลูก
หนึ่ง
ไหนลูก ไหนส่งยิ้มกัน ยิ้มตาหวานเลย สู้ๆเร็ว สู้
หนึ่ง
น้องจะพูดว่า น้องจะพูดว่าอะไรนะ บอกไอ้กล้องใหม่
ไม่
กลับบ้านเย้านะ อยากกลับบ้านเย้านะ พูดหลายรอบมากเลยค่ะ กลับบ้านอะไรนะ วินพูดว่าไงนะ
จับ
โอ้กลับบ้านแล้วด้วยสายแล้วก็ดูสายตาค่ะทุกคนน่าเอ็นดูไป พวกเราเสร็จแล้ว
อ่า
สู้ไหมทุกคน สู้ๆตอนนี้เสร็จแล้วไม่กลัวไม่กลัวหมอแล้วใช่ไหม
สู้นะ
สู้ๆ มาวิน มาวิน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ แล้วก็ปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะ
โอเค บ๊ายบาย
คนนี้เป็นยังไงบ้างโดนหลอกไว้ฉีดยา
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเนะ
เอ้ยว่าบ๊ายบายหน่อยลูก ปิดกล้องให้หน่อยลูก ปิดกล้องให้หน่อย
Good morning.